ไปเลยถ่ายวิดีโอครับถ่ายวิดีโอ เป็นตากล้องครับ มื้อนี้เขาจ้างมาเป็นตากล้อง
เขางดให้อาหารน้ำใสเลย งดไม่ให้อาหารน้ำใสเลยเป็นคนไม่ได้ เขียวเลย
ตากล้องครับตากล้อง บรรยากาศดีครับบรรยากาศดี วัดตอนเช้า 8:15 มาเห็นพระอาทิตย์ นะครับ
อันนี้น่าจะมา10 องศา
บรรยากาศ
ก็ทำมาเอียงกันอยู่นี่ไง
เป็นหยัง
โอ้ย
เอาแล้วเจอกันแล้วไป
ไอ้ดูมันไปแล้วอี
ไปแล้วเจอกัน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 แล้วโซเจอกันแล้วเจอกันเจอกันไปแล้วแล้วโซไปเจอเดี๋ยว
ได้บุญตอนนี้แหละ
ช่วยกันนี่แหละเอาแล้วช่วยเขาให้ลงน้ำนี่ตัวนี้ไม่ลงตัวนี้ไม่ลง
เอ๊ะ
นี่ตัวนี้ไม่ลง
โซมาจับ
ไหน
ใครนี่ไงเนี่ยไอ้เดียไปได้ดูไอ้
โซ
ไหนวะ
นี่เนาะขอบเนาะ
ไหน
ขอบยางนี่เนี่ย
นี่
นี่เนี่ยยางนี่เนาะนอนเองแม่ง
กบเล่นสไตล์
ออก ไม่รู้แล้ว
โอ้
โอ้ยพี่กบ
นี่
ไอ้พอนะ
แม่ก็เอา
เอาลงเอานี่
ลงก่อนลงก่อนลงยัง
จับไม่ติด
พี่โซเอ้ยพี่กบจับได้เลย
เอาไม่เลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
สาธุคำคาถา
เอา
ข้าพเจ้าและครอบครัว ได้ปล่อยสัตว์เพื่ออุทิศส่วนกุศล ให้เจ้ากรรมนายเวรขอบุญกุศลนี้จงช่วยบันดาล ดลบันดาลใจบันดาลให้ข้าพเจ้าและครอบครัวมีสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเงินทองไหลมาเทมาขอให้พระแม่คงคาช่วยมโนบุญ ให้ข้าพเจ้าและครอบครัวด้วยเถิด คาถาปลดปล่อยอีกรอบหนึ่งพุทธังอนันตังธัมมังครอบจักรวาลสังฆังนิพพานัง นักปัจจโยโหตุขอให้หลวงปู่โตจงช่วยให้ท่านเป็นอ๋อ
โอเคสาธุเลย
ปล่อยเอ้ยปล่อยเลย
ปล่อยมือเลย
เยอะ
อ๋อมันตายในถุงนี้แล้ว
เออมันตาย
โอเค
ตะเพียนตัวใหญ่มาต้อนรับมันนั่นเนี่ย
เราปล่อยปุ๊บปลากินปั๊บนั่นหาว่าเฮ้ยสมาแต่ได้บาปหรือได้บุญนี่ ปล่อยปลาปุ๊บปลาตัวใหญ่มากินปั๊บ ตะกี้เกิดเหตุการณ์มานะเกิดขึ้นเลยครับ ข้างๆก็อยู่ซ้ายมือที่ถนนนี่แล้วจีเพสปลาไปปุ่น บนดอยมัน และดอยที่ผมว่าก็คือดอยหน้านี่นะครับเนี่ยบนนะครับ เยอะเยอะ ดอกตะวันงามแต๊ๆดอกทานตะวันนะครับงาม เสียดายแดดมีแต่บรรยากาศดีนะครับ หนาวเย็น ได้ใจเลย เป็นไง เป็นจะได้ ฮะเจียทีเพศ หลง
ตรงนั้นนะก้า
<laughs> หลง น่าจะเป็นลุมหันมากกว่ามั้ง